เหลือ 30 QT นะทุกคนแล้วก็ 10 QT โอ้
朝，驸马郎的气质王啊，满皇上的回二岁了，
my god
看齐墙上写着秦香莲的32岁了，转个当朝，驸马郎的气质王啊，满皇上的回二岁了，转个当朝，金钱看齐，墙上写着
เอาละครับน้องๆอยู่พี่วิกกันอีกแล้วเช่นเคยกันนั่นเองและตอนนี้นะครับน้องๆทาง
秦香莲的32。
Pet Simulator X เนี่ยก็มีการอัปเดตประจำสัปดาห์กันอีกแล้วเดี๋ยวสำหรับภายในวันนี้คนเรามาลองดูกันดีกว่าทุกคนว่าเจ้าตัว Pet Simulator X เนี่ยจะมีการอัปเดตอะไรเข้ามากันบ้างนะน้องๆพร้อมแล้วเราไปลองดูกันเลยดีกว่าครับ
เดี๋ยวสำหรับภายในวันนี้นะครับน้องๆ พี่มีร้านสุด exclusive มาฝากน้องๆกันนั่นเอง นั่นก็คือขั้นเทพเกมออนไลน์ Store Center โดยทางร้านมีบริการเกมออนไลน์แบบครอบคลุมทั้ง ID เกม เติมเกมออนไลน์ item code และอื่นๆอีกมากมาย และมีบริการกล่องสุ่มไก่ตันเริ่มต้นเพียง 11 บาทเท่านั้นครับน้องๆ รวมไปถึงมี ID เกม Roblox Map Blox Fruits เช่นกันมีให้น้องๆเลือกมากกว่า 8 กล่องเลยทีเดียว รวมไปถึงมี game pass rate 9ไม่ว่าจะเป็น map King Legacy และ map Shindo Life ราคาย่อมเยามีบริการออนไลน์รวมไปถึงขาย ID เกมอื่นๆด้วยนะครับน้องๆ ติดตามร้านค้าได้แล้วที่ Facebook Fanpage ขั้นเทพช็อปและ www.ขั้นเทพ.in.th ครับ
สำหรับการอัปเดตในรอบนี้นะคนมันมีชื่อว่าการอัปเดตเหมืองเพชรกันนั่นเองหรือเจ้าตัว Diamond Mine กันนั่นเองนะฮะจะประกอบไปด้วยทางเข้านะครับทุกคนซึ่งทางเข้านี้นะครับน้องๆเขาบอกว่าตั้งอยู่ตรงจุด spawn เลยนั่นเองนะฮะถัดมาครับทุกคนก็คือภายในเหมืองเพชรกันนั่นเองนะฮะภายในเหมืองเพชรนะครับน้องๆเขาบอกว่าจะมีเหมืองเพชรใหม่ทั้งหมด3แห่งด้วยกันจะมีถ้ำสวรรค์แล้วก็มีถ้ำไซเบอร์นะคนแล้วก็มีเหมืองลึกลับด้วยนั่นเองเฮ้ยน่าสนใจนะเนี่ยทุกคนแล้วเขาบอกว่าในแต่ละพื้นที่มีข้อกำหนดในการปลดล็อกเฉพาะจากอันระดับพื้นตอนปลดล็อกอ๋อ อารมณ์เหมือนกับว่าการเราจะไปได้ในแต่ละด่านนะครับทุกคนเราอาจจะต้องมาทำ quest อะไรประมาณนี้กันนั่นเองนะฮะและด้านในนะครับทุกคนนั่นคือเจ้าตัวเพชรเบรกกันนั่นเองนะทุกคนอารมณ์เหมือนกับว่าเราเนี่ยสามารถทำการฟาร์มเพชรได้แบบสบายๆเลยนั่นเองนะฮะข้อมูลก็บอกว่าทั่วทั้งเมืองคุณอาจจะพบกับเจ้าตัว diamond นะฮะการขุดเจ้าตัวเบรกเนี้ยน่ะเหล่านี้แข่งขันเพื่อวิธีสุดในการรับเพชรโอ้ เป็นอะไรที่ดีมากๆเลยเนี่ยถ้าเกิดเราทำการทำ buff ตัวใหม่เป็นเจ้าตัว diamond นะครับทุกคนพี่คิดว่าเราน่าจะได้เพชรแบบทวีคูณมากๆเลยนั่นเองรวมไปถึงนะครับน้องๆมีเจ้าตัวหีบเพชรนั่นเองเขาบอกว่ามีหีบเพชรยักษ์นะทุกคนใน2เมืองสุดท้ายแล้วก็จะมีประสิทธิภาพที่น้อยกว่าการขุดหาเพชรว่ะทุกคนหีบเหล่านี้เหมาะสมสำหรับการรับเพชรในขณะที่ไม่ได้ใช้งานโอ้เขาเรียกว่าการ AFK กันนั่นเองนะทุกคนถ้าเกิดใครที่แบบว่ากำลัง AFK อยู่ในประมาณนี้นะครับน้องๆเนี่ยสามารถทำการขุดเจ้าตัวหีบเพชรนี้ได้เลยนั่นเองนะฮะแล้วก็ถุงของขวัญเพชรว่ะทุกคนเฮ้ยอันนี้น่าสนใจมากเลยทุกคนมีทั้งหมด3ถุงใหญ่ๆเลยนะครับน้องๆแล้วก็มีเจ้าตัวกล่อง gift นะคนทั้งหมด2กล่องด้วยกันนั่นเองนะฮะแล้วก็เสน่ห์เพชรครับทุกคนอันนี้เขาบอกว่ามันจะมีเจ้าตัว rank ใหม่มั้งทุกคนอารมณ์เหมือนก็จะมี buff ใหม่มาด้วยนะฮะเป็นเจ้าตัว Diamond Back นะคน Lucky One นะทุกคนถึงระดับ5เลยนั่นเองนะฮะอันที่2นะครับทุกคนก็เป็นในส่วนเจ้าตัว Diamond Back เหมือนกันแต่ว่าเป็นระดับ Master นะทุกคนและการสุดท้ายเนี่ยก็จะเป็นในส่วนเจ้าตัว Diamond Back นะทุกคนอ๋อไม่ใช่ Diamond Back ทุกคนเป็นเจ้าตัว Multiply นะทุกคนซึ่งอันนี้เนี่ยถือว่าเป็นอะไรที่น่าสนใจ มากๆเลยนะมันถึงเวลาแล้วล่ะครับน้องๆที่เราเนี่ยต้องมาทำสัตว์ฟาร์มตัวใหม่ของเรากันนั่นเองนะฮะรวมไปถึงนะครับทุกคนมีในส่วนเจ้าตัวยา boost ตัวใหม่ด้วยนั่นเองนะฮะซึ่งเจ้าตัวยา boost นี้มีชื่อว่า Triple Diamond กันนั่นเองนะฮะตัวนี้ดูจากทรงแล้วพี่คิดว่ามันน่าจะหายากมากๆเลยนะก็บอกว่ามันหายากมากนะคนและมันจะไม่ตกหล่นจากกระเป๋าของขวัญหรือว่าของขวัญนะฮะมีเฉพาะในร้านค้าพิเศษเท่านั้นนะเท่ากับว่าเราเนี่ยจะต้องทำการกดซื้ออันนี้ทุกคน399 Robux กันนั่นเองนะได้มา5 boost อะทุกคน <laughs> boost ละเท่าไหร่วะเนี่ยทุกคนเอาเป็นว่าเราไปลองหารกันเองละกันนะฮะแล้วก็มีสัตว์ยักษ์ใหม่ด้วยนะทุกคนเป็นเจ้าตัวอีสเตอร์เยติกันนั่นเองนะฮะซึ่งเจ้าตัวสัตว์ยักษ์ใหม่นี้นะครับน้องเขาบอกว่ามันจะอยู่ภายในตู้อีสเตอร์กันนั่นเองและแน่นอนครับทุกคนว่าเจ้าตัวตู้อีสเตอร์นะคนแล้วก็กิจกรรมอีสเตอร์เนี่ยมันยังไม่โดน delete ออกไป แล้วก็จะมีในส่วนเจ้าตัว rank ใหม่ด้วยนะทุกคนซึ่งอันนี้นะเป็น rank ตัวใหม่มีชื่อว่าสัตว์เลี้ยงสวรรค์กันนั่นเองโอ้โหน่าสนใจทุกคนแต่ว่าตอนเนี้ยเรายังอยู่ rank เก่าอยู่เลยนะครับน้องๆแล้วก็มีเจ้าตัว exclusive ตัวใหม่ด้วยนะทุกคนซึ่งรอบนี้เนี่ยถือว่าเป็นสัตว์เลี้ยงเพชรทั้งหมดเลยนั่นเองและรอบนี้นะครับน้องๆก็มีเจ้าตัวไททานิกเข้ามาด้วยนั่นเองนะเป็นอะไรที่น่าสนใจนะทุกคนถือว่าเป็นการอัปเดตเจ้าตัว Diamond มาอย่างแท้ true เลยนั่นเองนะ <laughs> อะไรกันครับเนี่ยสัตว์เลี้ยงน่ารักมากเลยนะทุกคนแล้วก็มีการเปลี่ยนแปลงนะทุกคนอีสเตอร์อย่างต่อเนื่องนะทุกคนขั้นตอนการแต่งหาที่คงที่คืออะไรวะทุกคน <laughs> ไอ้เจ้าตัว Google Translate นี้รู้สึกว่ามันน่าจะแปล error มากๆเลยนะฮะนี่คือหลักๆนะครับน้องๆสำหรับเจ้าตัว Pet Simulator X เนี่ยที่มีการอัปเดตกันนั่นเองเพราะฉะนั้นนะครับน้องๆเดี๋ยวเราไปดูภายในเกมกันเลยดีกว่า และตอนนี้นะครับน้องๆเราก็อยู่ภายในเกมเป็นที่เรียบร้อยแล้วนั่นเองนะฮะเป็นเจ้าตัว New Update นะคน Diamond Mine นะฮะที่เหลือเนี่ยเราก็พูดกันไปแบบเยอะมากๆเลยนะฮะดูดิทุกคนว่ามีอะไรที่มีการอัปเดตกันเข้าไปบ้างนะฮะอย่างแรกทุกคนเดี๋ยวเราไปลองดูในส่วนเจ้าตัว buff กันเลยดีกว่านะฮะว่า buff เนี่ยทุกคนมันอยู่ภายในโลกนี้กันนั่นเองนะฮะตู้ enchant ครับน้องๆไหนดูซิทุกคนดีนะเนี่ยทุกคนที่เราเนี่ยทำการฟาร์มเจ้าตัว Legendary ไว้นะฮะเป็นอะไรที่แบบว่าดีมากๆเลยนะฮะนี่ไงทุกคน Diamond Back นะฮะทุกคนมีตัวอื่นหรือเปล่าแล้วก็มีเจ้าตัว Multiplier นะฮะทุกคนซึ่งอันนี้น่ะทำให้เราสามารถที่จะรับในสิ่งที่ตัว Diamond ได้นะคนแล้วก็เจ้าตัว Black ได้ด้วยนะฮะรวมไปถึงเจ้าตัว Diamond Black นั่นคนอันนี้เป็นตัว Lucky ข้างบนน่ะน่าจะเป็นในส่วนเจ้าตัว Master กันนั่นเองนะฮะซึ่งอันนี้เนี่ยในเว็บน่ะเขาทำการบอกนะทุกคนว่าเจ้าตัว Diamond Black Master นะทุกคนหรือจะเป็นเจ้าตัว Lucky นะทุกคนแล้วก็เจ้าตัว Multiply น่ะมันแตกต่างกันยังไงกันนั่นเองนะฮะเอาเป็นว่าเดี๋ยวเราค่อยมาหาเวลาว่างนะครับทุกคนทำ buff ตัวใหม่ของเรากันนะฮะให้เราไปที่เจ้าตัว Spawn World นะทุกคนแล้วก็ไปด่าน shop กันนั่นเองก่อนไปด่าน shop ครับน้องๆขอไปหาอีสเตอร์ก่อนละกันว่าเจ้าตัวอีสเตอร์เนี่ยทุกคนก็มีการเพิ่มในส่วนเจ้าตัวสัตว์เลี้ยงเข้ามาด้วยนะฮะอยู่ไหนนะทุกคนอ๋อนี่ไงทุกคนเป็นเจ้าตัวอีสเตอร์เยตินะครับน้องๆเป็นสัตว์ยักษ์กันนั่นเองนะมีทั้งหมด2ตู้เลยทุกคนมีตัวธรรมดาแล้วก็ตัวทองด้วยนั่นเองนะฮะอันนี้ถือว่าผ่านแบบฉลุยเลยทุกคนเอาเป็นว่าเดี๋ยวเราเข้าไปที่ด่าน shop กันเลยดีกว่านะฮะภายในด่าน shop นะครับน้องๆเขาบอกว่ามันจะอยู่ตรงตู้ธนาคารว่ะทุกคนอ๋อนี่ไงทุกคนโอ้โห ตู้ธนาคารที่พี่กำลังพูดถึงนะครับน้องๆมันเป็นตู้ที่เราเนี่ยทำการสะสมด้วยตัวคอลเลคชันสัตว์เลี้ยงกันนั่นเองนะฮะนี่อ่ะ Diamond Mine ดูดิทุกคนว่าเราสามารถเข้าไปได้เลยหรือเปล่าอู้เข้าไปได้เลยทุกคนนึกว่าจะต้องเสียอะไรนะฮะเยี่ยมทำการปลดล็อกว่ะทุกคนทั้งหมด 3 ด่านด้วยกันนะฮะด้านซ้ายมือนะครับทุกคนจะต้องใช้เพชรประมาณ 100,000 เพชรเลยนั่นเองนะฮะตรงกลางต้องทำ quest นะทุกคนแล้วกันด้านขวาเนี่ยก็ต้องทำ quest ด้วยนั่นเองนะฮะอันนี้เป็นอะไรเนี่ยไซเบอร์ใช่ไหมทุกคนแล้วก็อันนี้เป็นสิ่งตัวพาราดิสนะทุกคนโอ้โหแต่ว่าอันแรกเนี่ยปลดล็อกแค่ 100,000 เพชรเท่านั้นนะฮะ easy เกินทุกคนเรามีตั้ง 5B นะฮะ oh my god โอ้โห สวยงามแต่ๆเลยครับน้องๆโอ้โห ได้มา 2,500 นะครับทุกคนแล้วเราเนี่ยก็ได้เจ้าตัวถุง gift ด้วยนั่นเองนะฮะพี่คิดว่านะครับน้องๆถ้าเกิดเราเนี่ยทำ buff ตัวใหม่นะครับทุกคนเราอาจจะได้ถุง gift เนี่ยตลอดเวลาก็เป็นไปได้นั่นเองนะจะเรียกว่าถุง gift ได้ไหมเรียกว่ามันเป็นถุง gift และในรูปแบบนี้ละกันนะฮะอุ้ยอันนี้เท่าไหร่อ่ะทุกคนแค่ประมาณ 150 T อ่ะ easy อยู่นะทุกคนถือว่าไม่แย่เลยนะฮะแล้วก็ทำมาหากองนะครับคนที่มันทำการคูณให้เราด้วยนั่นเองนะฮะเอ้ยนี่ตู้เพชรว่ะทุกคนโอ้ ถ้าเกิดเป็นแท่งเพชรในรูปแบบนี้เราจะได้ถุง gift นี่เองทุกคนโอ้ มีความเป็นไปได้เว้ยทุกคนน่าสนใจแท้นะทุกคนเพราะถ้าเกิดเราสังเกตดีๆนะครับน้องๆมันจะมีทั้งหมด2แบบด้วยกันนะฮะแบบแรกเลยนะทุกคนเป็นกองเพชรปกติแล้วก็แบบที่2เนี่ยจะเป็นแท่งเพชรพุ่งขึ้นมาในรูปแบบนี้กันนั่นเองนะฮะถ้าเกิดเราเนี่ยทำการตีเจ้าตัวแท่งเพชรที่มันพุ่งขึ้นมาเนี่ยเราก็จะมีเปอร์เซ็นต์ได้ในส่วนเจ้าตัวแบกด้วยนั่นเองน่าสนใจน่าสนใจเนี่ยทุกคนเดี๋ยวเราไปลองดูประตูที่2กันดีกว่าประตูที่2 10M ว่ะทุกคนแสดงว่าเมื่อสักครู่นี้เนี่ยเราน่าจะทำการปลดล็อกไปเป็นที่เรียบร้อยแล้วนะฮะโดยที่รอบนี้นะครับน้องๆ <laughs> Holy shit อะไรกันครับเนี่ยทุกคนโอ้ damage ดูเหมือนกับว่าจะเยอะขึ้นนะทุกคนทำไปเล่นไปนะฮะโอ้เก็บ back ก่อนเก็บ back ก่อนนะฮะทุกคนโอ้เพชรเยอะอยู่ทุกคนแล้วก็ตรงกลางนะครับน้องๆโอ้โหเท่าไหร่อ่ะ200กว่า QT ว่ะทุกคนคือมัน easy เกินนะครับน้องๆให้ตายเถอะนะฮะปกติแล้วนี่เราทำการตีกล่องที่มันมากกว่านี้เลยด้วยซ้ำนะครับน้องๆอันนี้นะถือว่าเป็นอะไรที่เบเบมากๆเลยนั่นเองนะฮะทำการตีก่อนทุกคนเหลือ30 QT นะทุกคนแล้วก็10 QT โอ้ oh my god อะไรกันครับเนี่ยทุกคนได้เพชรเยอะอยู่นะ ทุกคนทำเป็นเล่นไปนะฮะแล้วเราต้องรอเวลา delay ตั้ง 3 นาทีด้วยนั่นเองนะฮะก็มีการสร้างเงื่อนไขไว้ทุกคนทำไปเล่นไปนะฮะเดี๋ยวเราไปลองดูประตูสุดท้ายกันเลยดีกว่าครับน้องๆเขาบอกว่าประตูสุดท้ายนะครับทุกคนเราเนี่ยต้องใช้ hug ในส่วนของการแลกเปลี่ยนกันนั่นเองนะฮะประตูนี้ทุกคนมันถือว่าเป็นอะไรที่ค่อนข้าง advance มากๆเลยนะฮะและพี่เนี่ยก็ทำการดูในกลุ่มเป็นที่เรียบร้อยแล้วนะฮะทุกคนอันนี้เราจะบอกว่าอะไรดีเราจะบอกว่า L แล้วกันทุกคน L ไปไอ้น้องชายคือแบบว่ามันไม่คุ้มเลยน้องน้องอยากเข้าไปเลยดีกว่านะทุกคนคือแบบว่ามันเป็นที่แบบว่าbig L มากๆเลยนะฮะเพราะภายในกลุ่มนะครับน้องๆมีคนเนี่ยทำการใช้สัตว์เลี้ยงยักษ์นะครับทุกคนเพื่อทำการแลกเปลี่ยนเข้าไปกันนั่นเองใช่แล้วครับทุกคนเราจะต้องใช้สัตว์ยักษ์ในการแลกเปลี่ยนกันนั่นเองนะฮะคือถ้าเกิดสมมุติว่าเราจะเข้าไปเนี่ยเราต้องใช้สัตว์ยักษ์หนึ่งตัวใช่ไหมครับน้องๆแต่ว่าสิ่งที่เราได้กลับมาครับน้องได้เพชรกลับมาแค่ประมาณ 300,000 เท่านั้นนะฮะซึ่งถือว่าเป็นอะไรที่ไม่คุ้มเลยนั่นเองนะก็คุยกับเราใช่ไหมเนี่ยทุกคนอ๋อเราบอกไปว่า big L นะคนก็บอกว่าอ๋อโอเค โอเคโอเค พี่คิดว่าเขาน่าจะเข้าใจนะครับน้องๆว่า Big L เนี่ยมันคืออะไรนะฮะ L อัปเดตไงเอ้ยเขาช่วยอธิบายด้วยทุกคนโอ้ เราอยากบอกเขาเหมือนกันทุกคนว่าเข้าไปเนี่ยแล้วตีมันได้แค่ 300,000 เพชรเท่านั้นนะฮะนี่ถือว่าเป็นการอัปเดตแบบหลักๆเลยเนี่ยทุกคนแล้วก็นี้ back กับ to spawn ใช่ไหมโอเคถ้างั้นเราทำการกลับไปที่ spawn ก่อนละกันนะฮะแล้วก็อีกหนึ่งสิ่งนะครับน้องๆที่เราเนี่ยลืมพูดถึงไปเลยนั่นเองนะฮะนั่นก็คือเจ้าตัว Exclusive ตัวใหม่กันนั่นเองนะฮะนี่ไงทุกคนซึ่งอันนี้เนี่ยถือเป็นอะไรที่น่าสนใจมากๆเลยนะมีเปอร์เซ็นต์แค่ประมาณ 0.05% เท่านั้นนะครับน้องๆที่เราเนี่ยจะได้เจ้าตัวไททานิกกันนั่นเองนะเปอร์เซ็นต์น้อยเกินนะทุกคนดูทรงแล้วพี่คิดว่าน่าจะไม่ไหวนะฮะและเนี่ยคนคือการอัปเดตหลักๆนะครับน้องๆสำหรับเจ้าตัว Pet Simulator X ในรอบนี้กันนั่นเองเพราะฉะนั้นนะครับน้องๆสำหรับใครที่ชอบวิดีโอนี้ทุกคนอย่าลืมไลค์นะครับน้องๆแล้วก็อย่าลืมแชร์แล้วก็อย่าลืมกดติดตามกด subscribe ให้ผมด้วยนั่นเองสู้รองใจผมด้วยแพทตามคลิปใหม่ของเราด้วยนั่นเองซึ่งตอนนี้นะครับน้องๆสามารถกดดิ่งช่องเราได้แล้วเพื่อรับข่าวสารใหม่ๆกันด้วยนั่นเองและสุดท้ายนี้นะครับน้องๆสามารถติดตามอินสตาแกรมของพี่ได้เป็นที่เรียบร้อยแล้วนั่นเองก็วิธีทุกคนผมก็ต้องขอลาไปก่อนแล้วกันโอกาสหน้าเจอใหม่ครับ ผมสวัสดีครับ
Why do I know that my time coming up?
บ๊ายบาย
Out of my mind that my time ain't enough. Stayed on my grind many times I was stuck. Had to wax the rail, rip it tray out like I'm young, cause I am and the scenes I got. Little more to give y'all than the people I'm not. Step foot in the game, young lives change, uh-huh. Hate them all cause I'm up and I don't even fly lot. But up here, I see rappers lying, dark roads, high.